ครับ พัฒนาดีเนี่ย
ฮะ
เป็นคนร้องเพลงพัฒนาการดีนะครับให้กำลังใจนะสู้ๆเว้ย
เดี๋ยว
ครับ
ไปให้กำลังใจข้างหลังก็ได้
อ๋อ แต่ข้างหลังสะกิดอะไรกันเนี่ย
เอาวันนี้แบบว่าจริงๆแล้วเราอยากอยู่นานๆมากแต่ว่าเรามีศิลปินที่จะร้องต่อจากเรามามอบความสนุกให้อีกหลายคนเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ หลายคนหลายคนเยอะแยะมากเลย
วันนี้เราก็ขอบอกเลยจริงๆว่า เพลงสุดท้ายแล้ว
ยังไม่อยากสุดท้ายเลยเนาะ
ถูกต้องเพราะว่าพี่ๆนะครับจังหวัดนี้น่ารักมากจริงๆที่สำคัญเลยคือพี่ๆทีมงานทุกๆคนพวกพี่ๆดีเจนะครับจาก BFM
ครับ ใช
นะครับขอบคุณมากๆวันนี้ที่จัดกิจกรรมดีๆถูกเปิดเพลงไม่ใช่เพราะใครนี่แบบว่าซึ้งน้ำตาร่วงกันเลยทีเดียว
่ เปิด แล้วก็ขอบคุณที่แบบเปิดเพลงให้เรา บ่อยๆมากด้วยเขาบอก
ตอนเปิดไปด้วยในรถติดก็เลยต้องเปิดน้ำตาก็เลยร่วง
เหมือน5 บาท10 บาทก็เอาอ่ะ
เธอควรจะเล่นด้วยไงเธอควรจะแบบแฮ่อย่างเงี้ย
อะไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ไอ้ที่บอกว่า คนจะขำด้วยใช่ไหมที่วันนั้นบอกใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบ
คือเปิดไปด้วยเนี่ยที่เปิดไปเนี่ยเราน้ำตายัง
เฮ้ยยังไงวะอ๋อยังอ๋อยัง
ไม่ถึง
อ่า
ไม่ถึงไม่เล่นแล้ว
ยังไม่ถึงอ๋อไม่ใช่แล้ว
วันนี้เรามีอีกเพลงหนึ่งที่จะมาเป็นคำขอบคุณแล้วกันเนาะเนื้อเพลงอาจจะไม่เกี่ยวแต่ว่าเราอยากร้องเพลงสุดท้ายนี้นะครับฝากไว้ในดวงใจของทุกๆคนในที่นี้ด้วย
ครับผม ครับ ฝากไว้ในอ้อมกอดของใครหลายๆคนด้วยนะครับผม
มีความคลีเช่ในตัว
ร้องเพลงร้องเพลง
เพลงมาเลยครับ เพลงนี้มีความเต้นได้
มีใครที่เขาเฝ้าคอยแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่ความบังเอิญก็ตั้งใจเดินมาให้เจอ yeah มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้รู้ยังไม่ใช่แค่คิดถึงแค่ห่วงใยเธอเสมอ แต่พูดลอยๆอย่างนั้นเรื่อยไปก็แค่รักบ่อยครั้งก็เลยไม่บอกให้ใครบอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น ไม่ใช่ผมลิขิตที่ขีดเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจอยากให้เธอเข้าใจสักครั้งเธอคงยังไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ เธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกมา สักที ใครที่อยู่ตรงนี้ รู้ฉัน
ข้างบนว่าไงครับ ข้างบน ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับผม
เพลงนี้โยกได้นะ
ใช้ได้
ขยับได้นะครับเพลงนี้
พยายามเฝ้าดูเพื่อเธอได้รู้ว่าเธอชอบอะไร พยายามเข้าใจจะคอยมีเรื่องคุยกับเธอ Yeah. มีคนที่เขาเฝ้าคอยเธอตรงนี้รู้ยังฉันต้องการดูแลและอยู่ข้างเธอเสมอ อยากจะพูดลอยๆอย่างนั้นเรื่อยไป ก็เปิดเป็นรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใคร บอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น ไม่ใช่คนลิขิตที่คิดเอาไว้ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง เธอก็ยังไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอ แอบดูแลและเธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจ กับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไปสักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง
ลาไปก่อนวันนี้ด้วยเพลงนี้
ใช่ครับผม
ครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่ๆ Big FM นะครับ จากกิจกรรมเน็ตเวิร์กออนทัวร์นะครับ สวัสดีลาไปก่อนกับชาวนครสวรรค์ทุกๆคนนะครับผม
ขอบคุณมากครับผม
แล้วเจอกันใหม่เนาะ
เธอก็ยังไม่รู้ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอ แอบดูแลและเธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจ กับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไปสักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง I'ma let you know. I'ma let you know. 'Cause I like you, baby. 'Cause I need you, baby. Ooh, yeah, yeah.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห